ครับ ตอนนี้ก็กลับมาจากการไปทัศนศึกษาแล้วนะครับ ก่อนไปนี้ก็มีการ เอ่อ เรียกได้ว่า ลง ลงไม้ลงมือกันนิดนึงนะครับสำหรับ เอ่อ ไก่นะครับ หลุดออกไปอีกแล้วนะครับ โอ้ อันนี้เกิดความ เกิดความเสียหายหลายรอบแล้วนะครับสำหรับการที่ไก่หลุดไปแล้วก็ แน่นอนครับ ไก่สายพันธุ์นี้เขา สามารถที่จะ เอ่อ ชนกันได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งเป็นคู่เกิดกันแล้วก็ผมจับแยกขังนะครับ ก็เลย เอ่อ ทะเลาะวิวาทกันนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรถือว่า ให้ ได้ออกกำลังกายนะครับ ได้ออกกำลังกาย ส่วน สาวๆตอนนี้ก็กำลังไข่แล้วนะครับกำลังไข่ ไข่ก็เป็นลักษณะของไข่ ไข่แรกนะครับ เนี่ยเนี่ย เริ่มไข่แล้วนะครับ เพราะว่าสมบูรณ์เต็มที่มากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยสร้อยคอทองนะครับ กำลังไข่ อ่า นี่หัวงอกนะครับ ส่วนนี้นี่ก็คือไก่หนุ่ม นะครับ ไก่หนุ่ม จะไม่เรียกว่าไก่หนุ่ม เรียกว่าเป็นไก่กระทงดีกว่านะครับ ไก่กระทงคือตอนนี้เป็นกระทงอยู่นะครับ ที่เห็นคือไข่นะครับ เนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีนะครับ ส่วนสามตัวนี้ก็เป็นไก่ที่กำลัง เรียกได้ว่า ขึ้นใหม่นะครับ ขึ้นใหม่เป็นกระทงฝูงนะครับ ลักษณะโครงสร้างก็สูงใหญ่นะครับ สีเหลืองทองนะครับ มีสีสดกับ สีเหลืองอ่อนนะครับ เนี่ยนะครับ สวยนะครับ คือผมเลี้ยงเน้นที่ ความสวยงามนะครับ ก็เป็นไก่เขา สายพันธุ์เหลืองหางขาวเนี่ยเป็นไก่ที่พัฒนามาจาก ไก่ที่เราใช้ในสนามนี่แหละนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่เราเลี้ยงเพื่อการอนุรักษ์นะครับ สายพันธุ์นะ ก็ไม่ได้พัฒนาไปทาง สายเชิงหรือสายอะไรนะครับ แต่ถามว่าชนได้ไหมแน่นอนนะครับ มันชนได้นะครับ มันชนได้ แต่ว่าเราไม่นิยมนะครับ เราเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์และก็พัฒนาสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้อยู่กับ ลูกหลานนะครับ ปวงชนชาวไทยต่อไปนะ สังเกตได้ว่าไก่เหลืองหางขาวเนี่ยจะมีเฉพาะ ประเทศไทยนะครับ ประเทศอื่นเขาไม่ได้เพาะกันนะเนี่ย นะครับ ถึงมีก็ไม่ไม่ไม่สวยเหมือนประเทศไทยนะครับ ถึงจะเป็นพวกอินเดียปากนกแก้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ได้พัฒนามาทาง นี้นะครับ สังเกตได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยไก่ไทยเนี่ยนิยมเป็นไก่ที่ สามารถที่จะ พัฒนาทางเศรษฐกิจได้ก็คือ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ส่งออกไปต่างประเทศนะ ก็คือ ส่วนมากก็คูเวตมาเลนะครับที่ที่เคย ผมเองก็เคยส่งไก่ไปต่างประเทศนะวงการส่งไปต่างประเทศเนี่ยเขาเขาจะรู้อยู่นะครับ ว่าต้องส่งไปประเทศไหน แล้วก็มีการดำเนินการทำยังไงนะครับ ตัวหนึ่งก็สนนต่ำๆก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ไม่ไม่ไม่รวมค่าขนส่งนะ ถ้าเราทำได้แบบนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยนะครับ คือมันไม่มีอ่ะหัวงอกๆขาวๆแบบนี้นะครับ มันหายากนะ ตรงตาม marking ดูตัวท็อปที่เขาประกวดอ่ะตัวหนึ่งหลายหมื่นนะครับสามสี่หมื่นนะ เฉพาะราคาในประเทศไทยนะครับ เฉพาะราคาในประเทศไทย ฉะนั้น เนี่ยนะครับ หัวงอกๆแบบเนี้ยนะครับ สีทองทองแบบเนี้ยนะ มันค่อนข้างที่จะ มีแต่ประเทศไทยนะครับที่มี เชื่อว่าแหล่งกำเนิดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยนะ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นไก่พระองค์ดำที่ท่านเลี้ยงออกชนนะครับ ตีกินบ้านกินเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ แหล่งที่มานะครับ แหล่งที่มา ของสายพันธุ์นะครับ เขาอยู่ก็อยู่กันแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยว แต่ไข่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไข่กันดีกว่า เขาก็เริ่มไข่กันแล้วนะ นี่นะครับ แต่ก่อนก็มีตู้ฟักก็ฟักได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันขี้เกียจถอดนะครับ เกียจเอาไปใส่นะ ไม่ได้เลี้ยงจำหน่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก ล็อตหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเนี่ยแหละนะครับ คู่เกิดเขาตอนนี้ตัวเมียก็กำลังฟักอยู่นะครับ แล้วก็มีเด็กๆนะ เด็กๆที่กำลังขึ้นใหม่นะครับ ก็สวยเลยนะ ตัวนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ทรงหางกำลังดีกำลังมานะครับ มาลงมาลูก ทรงหางบานนะครับตัวนี้ เด็กๆตอนนี้ก็ฟักอยู่นะครับ ลูกของเขาเองนะครับ ฟักได้หลายวันแล้วนะ แป๊บเดียวก็ออกมาแล้วนะครับ ลูกแท้ๆนะครับ หรือลูกเทียมๆ ส่วนสองตัวนี้ไม่ใช่ลูกเขานะครับ สองตัวนี้เป็นลูกของไอ้เจ้า น่าจะเป็นเจ้าอินทรีทองนะครับ สายพันธุ์หัวงอกนะครับ ของผมเองนะ ทั้งสองตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ